เฮ้ยร้องหมอลำได้ด้วยเหรอ
ได้นิดหน่อยครับ
เฮ้ยอยากฟัง
ได้แน่ๆเดือดแน่
ไหน หันไปมองเควินเควินเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กเลย หมอลำ you know ด็อกเตอร์แดนซิ่งด็อกเตอร์แดนซิ่งเนาะ
ๆเดือดแน่นอนไอ้นี่เดือดแน่นอน
ด็อกเตอร์แดนซิ่ง
ยกวงกลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกที หวังพบคนดีหน้าเวทีเหมือนปีก่อนมาอายออกมาลำอยากย้ำคำเคยสัญญาผมส่องมองหา รู้ว่าเจ้าคงบ่มาฟังลำหนีไปกำไปทำงานใส่จดหมายหน่อยบ่ข่าวหนีไปกำไปทำงานใส่จดหมายหน่อยบ่ข่าวเย็นลมหนาวภาษาบันพลหนีไปสนอยู่ใส ทำไมเจ้าบ่มาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามผับเพื่อชีวิต พระเอกหมอลำสาวชุดดำเพิ่นฟังบ่ติดบ่คือหนุ่มเพื่อชีวิตหมดสิทธิ์ได้ครองคนงาม แค่นี้แหละลืมแล้วครับ